สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียหลวงเปิดใจโดดเกาะหน้ารถเก๋งผัวรั่นไม่ทนแล้วจะฟ้องให้หมดตัวจากกรณีที่เมียหลวงเพิ่งกลับมาจากทำบุญเก้าวัดจับได้ว่าสามีแอบเอารถที่เมียหลวงซื้อให้พาเมียใหม่ไปทำบุญแต่ฝั่งสามีพยายามจะขับรถหนีภรรยาจึงได้กระโดดขึ้นหน้ารถเก๋งก่อนผัวจะลงมาอุ้มโยนลงพื้นจนได้รับบาดเจ็บล่าสุดทางด้านฝั่งเมียหลวงได้เปิดใจกับทางสำนักข่าวชื่อดังโดยเล่าว่าสามีโทรมาขอร้องไม่ให้ตนออกสื่อกลัวจะทำงานไม่ได้และผู้หญิงก็โทรมาบอกว่ามึงไม่ต้องโทรมาหาผัวกูแล้วเดี๋ยวกูทำงานขายเลี้ยงผัวเองซึ่งตนรู้มาว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันที่แม่สอดจังหวัดตากซึ่งผู้หญิงอายุสามสิบสองปีทำงานเป็นเด็กเอ็นเจ้าตัวบอกอีกว่าตนกับสามีคบกันมาหกปีแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันก่อนหน้านี้สามีเคยนอกใจสองครั้งแต่ตนก็ให้อภัยแต่ครั้งนี้หมดความอดทนแล้วเพราะก่อนจะมาจับได้สามีหายไปหนึ่งเดือนติดต่อไม่ได้เลยพอเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้ตนหมดรักแล้วยืนยันว่าฟ้องหย่าสามีและฟ้องผู้หญิงด้วยเอาให้หมดตัวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณครับ